สบัดนี้ยามเช้าอ้าวประกอบท้องวางจักโนๆจักลองวางจักงานของเพชรก็มารอรอแต่เช้ารอแต่จ๋าแต่ซิโน so <laughs> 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 ตรงหน้าพ่นก็จะเป็นเขียวเกียวจะขังเฮือนขังลุงเป็นสีแดงหักหนากระหนาอยู่ขั้นลงไปเบิ่งใกล้ๆแบคือว่าอันนั้นอยู่เฮียนกำลังสิไปหุงเฮียน อยู่แคบทางกันแล้วน,นี่แล้วได้เบิ่งลายอันแล้วแนวมันนี้บ่มีเพลงมาผักบ่ามันนี้มีตลอดเช้ามาผาักกูได้นสนใจ ชวยบุละเออส่วยกันทีอันแจ้งสีล้ห้องให้ฟังสนใจอยากสั่งเสาสั่งได้นกไก่ร้ายพวกไปชงเนี้ย่ามกระเทียมกบพวกไปชงเนี้ยใส่ขอกีบบ้านเท่าเนี่นะบโบนะบโบนัดจานน้าพวกรุดมไส้ไปอยู่แล้วเขตปักซองกับซองราคาได้กันราาคได้กันก็ไปคือกันช่วงก่อนนะเขาส่งน้องให้เนาะ ไปทีมงานสิมากเลยเหตุเช้าภาษาอาเพลงนเจ็ดสิบมาหัวคนคือสิโตคนคือสิโตงบ่มาเก็บไปห้าบาทเตี้ยบ่ห้ากับสิบ่มาเก็บสิไปลิ่นนั่นบาทเตี้ยมันนี้บรรยากาศยามมือเช้ากพากันเห็ดเบียดเหตดงานคือเก่าหวังจากการห้องเพลงกันมาเห็ดเช้า อันนี้กัเป็นเสาขอกเพื่องเพิน่นจยู่ว่าเอาเล็กเาออย่างเฉียบลยตนลำคาเฉียบ้อยเท่เท่บอกกับทองจ้ะ ได้สนใจอยากได้เสาเสาเฮือนเสาลักทั่วหรือว่าสิเป็นเสาขอบเครื่องบอ่อเสาทั้งเฮ้ามีหนาสิห่าหนาสิต้องหนาสิบหรเป็นทั้งปอกทั้งทอทั้งเฮ้ากับมี เป่ากับทองคนพอ่อให้บริการหุ่นเฮ็ดเองเทเอกทรง,งเองพ่อมผมไม่เอาลูกน้องบอกเอาอีกลูกน้องเฮ็ดผู้เดียว <laughs> <laughs> เป็นกำลังลดหุ่นอยู่หน้อยลงอยู่ลงหน้อยหนึ่ง เดี๋ยวอ้าววันนี้เครืองจีเครือสั่นสะเทือนเคื่อให้มัน OOOOOOOH <sighs> ขั้นตอนการเหตุกำบังแรง่าเนะปนนั่นอันเพิ่นว่าอันหลายคนเ็า่อว่าเอ้ยมันสิยากคือสางเหมั่นเทออกแล้วก็แกะแล้วก็มาส่งจริจริงมันซับซ้อนกว่าหันบางคนก็ไปส่งก็ะยาต่อละเดอร์ราคาก็ด้พอเหตุกันกระยากมันบ่ยากมันซับซ้อนเพื่อห้าสิมันเล็กเพื่อห้าสิอันมาใส่ลํำคา เพื่อนั่นเพื่อนี่เพื่อซีแล้่ได้ต้นหนึ่งอีกสาก็ใส่เวลาหลายเติมอันนี้เป็นบางขั้นตอนที่เราอันถ่ายให้ดูแต่ที่จริง,รง,รงมันอันนั้นกว่านี้ถ่าอันเป็นเซาอันเฮือนนี้มันสีใสอั นํำคามัดใส่เวลาหมัดก็เป็นชั่วโมง

กานตอนนี่เง้เพื่อให้อันหนามันเรียบเห็นบอกบางคนกสิเหตุบอกขึ้นกันแต่ถนัดให้มันแต่เบากรอบทอนี่อืคนความมันนานเพิ่นนะเยอะเลย ค่ํามื้อนี้กะเอาบรรยากาศการเฮ็ดเวียกตอนเช้าของบ่าวบทองมาฝากหลังจากที่เพิ่นอันวางจักงานห้องเพกแล้วเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เพือนเพิ่นกะอันมาเลาะเสาอันนี้ก็สิเป็นปอกทอลอดทางขอบใจผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมองบ่บทองเด้อให้ดีมีแฮงบุ